ส่วนข่าวต่อไปนี้เอาไปไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวเลยค่ะ คือบ้านหนึ่งเนี่ยเขาทำนานะคะแล้วเขาก็เก็บพันธุ์ข้าวเอาไว้ในยุ้งนะคะพอถึงเวลาที่จะต้องไปเอาพันธุ์ข้าวออกมาเพื่อที่จะหว่าน ปรากฏว่าหายไปเกลี้ยงเลย คือไม่เหลือแม้แต่ถังเดียวเลย คุณราณีสวงประโคนอายุ 48 ปีค่ะ อยู่ที่บ้านโคกยางตำบลโคกยางอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขาบอกว่า คือวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเปิดยุ้งข้าว เตรียมนำพันธุ์ข้าวที่เก็บไว้เนี่ยมาหว่านทำข้าวนาปี แต่ปรากฏพอเปิดมานี่คือแทบหงายหลังเลยหายไปหมดเลย ไม่มีข้าวเหลือเลยทำนา 13 ไร่แบ่งเป็น 2 ผืนนะคะ ก็จะมีทั้งทำไว้กินทำไว้ขาย ไอ้ที่ขายเนี่ยก็จะได้เงินมาเอาไปใช้หนี้ธกส.ปรากฏว่าเจอแบบนี้เนี่ยนะคะ แทบจะล้มทั้งยืนเลยก็ว่าได้เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณราณีทรงประโคนหน่อยนะคะ
แต่จะเดินดูรอบๆว่ามีรอยเจาะมีอะไรไหมดูอยู่แต่ว่าไม่เคยสังเกตว่าเปิดเข้าไปดูในยุ้งนะคะทำไมถึงทำกันได้แบบนี้ปกติเห็นเขาขโมยของกันเขาก็จะมีเหลือไว้บ้างใช่ไหมคะอันนี้เรื่องสัก เอาหมดเกลี้ยงเลยอ่ะไม่เหลือไว้ให้ทำพันธุ์อะไรสักนิดเลยเนี่ย ก็ใจดำเกินไปไหมคะ
เนี่ยปกติก็คือจะเอาพันธุ์ข้าวเนี่ยใส่ยุ้งเอาไว้ ที่จำได้ก็คือ 2,700 กิโลกรัมนะคะคิดเป็นเงินก็สัก 54,000 แล้วก็ล็อกกุญแจไว้ปกติก็เดินดูยุ้งข้าวเป็นประจำอยู่แล้วแต่คือดูรอบๆเท่านั้นเองปรากฏพอเปิดขึ้นมาโอ้โหเจอแบบนี้นี่สงสัย เข้ามาทยอยขโมยไปขโมยไปจนกระทั่งไม่เหลือแม้แต่ถังเดียวนี่อยากให้ตำรวจมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
ครับ